ครับก็จะพัฒนาดีกว่าเดิมครับ
ทันก็สุดยอดนะวันนี้
ครับจะพัฒนากว่าเดิมครับ เด็ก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 
This team is shit, but the game is not easy, bro.
พ่อใจไม่ดีเลยเจ็บบอกเป็นเราเล่นไม่ออกหรอก
ข้อเท้าครับพ่อโดนยันตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับ
จะหนักไหมจะหนักไหม
ไหวครับไหวครับ
สัปดาห์หน้าก็ต้องมาเนาะ
ใช่ครับ
กำลังแน่นเลย
ใช่ครับ
จะทันไหมจะทันเกมหน้าไหม
ทันครับ
พักพักพักกี่วันเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันก็
วันสองวันได้ไหม
ได้อยู่ครับ
เจ็บเข่าเหรอ
เดี๋ยวต้องไปหาหมอครับ
ต้องไปหาหมอใช่ไหม พี่แอมพี่แอมไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บ
เยี่ยมเลยไหนเป็นไงบ้างวันนี้
ดีครับ
เกมเกมเราดีนะ
ดีครับ ขาดจบสกอร์ครับ
ขาดจบสกอร์เนาะ
แต่ได้
เหลือนิดเดียวนะ
ใช่แต่ว่าหนึ่งแต้มก็ยังดีครับ
เดี๋ยวครับ
ดีลูกแม็ก
ครับ
แม็กแม็กวิเคราะห์
วันนี้
ลูกเกมของเราหน่อย
เออค่อนข้างก็พอใจในผลงานนะผมว่าอย่างน้อยมาเอาแต้มที่บ้านเขาได้ แต่ว่าเราก็ต้องไปแก้ไขนิดนึงลูกพื้นที่สุดท้ายครับโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ผมว่า
ต้องต้องให้แม็กไปติวเข้มนะ
ผมเป็นนัก player อยู่ว่า player and coach
เยี่ยมมาก
มาเยือนเราได้หนึ่งแต้มกลับบ้านไปนะเราเพิ่มเป็นสิบเราก็ น่าจะหนีโตน อันตรายขึ้นมาได้ แต่ เราต้องกลับไปเน้น การเข้าทำอะน้องครึ่งแรก ห้าหกลูกไม่ได้สักลูกต้องช่วยกันใหม่ คนไม่มีแรง พร้อมคนไม่เคยได้ลงพร้อม ขอบคุณทุกคนเนาะนะหนึ่งแต้ม
วันนี้เราหน้าสามแต้มนะ
ครับพ่อ
เป็นไงพอใจลูกเกมมันวันนี้ไหม
ได้อยู่ครับเพราะแค่จบไม่คมครับ มีโอกาสสามแต้มครับ
เล่นดีทุกคนเลยนะ
ใช่ครับ แต่ว่าจบจังหวะสุดท้ายครับพ่อ
เป็นเรื่องปกติของโลกนะ